สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณไปทำอะไรให้คนเขาอึ้ง มาดูเลย เราไปทำอะไรให้คนเขาอึ้งบ้างเนี่ย โอ้โห คนโหด คนโหดคนจริง ไปแสดงความย้อนแย้งมานี่เอง ไปแสดงความย้อนแย้งมานี่เอง ไปโชว์แสงยานุภาพมานี่เอง ผู้คนเนาะ ผู้คนอึ้งว่า เฮ้ย คนที่ช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทนมาตลอด คนที่อยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติธรรมอย่างคุณนะ มีความรู้เยอะๆ มีความสามารถหลากหลายอย่างคุณนะ ทำอะไรก็เริ่มต้นได้ดี เริ่มต้นได้ราบรื่นอย่างคุณนะ มีมุมโหดกับเขาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มีมุมโหดกับเขาด้วยเหรอ <laughs> คือไปโชว์โหดมา ไปโชว์ความโหดมา ไปโชว์ความ dark ความโหดมา เฮ้ย dark ได้ขนาดนี้เลยเหรอ โหดได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ผู้คนจะอึ้งก็ไม่แปลก คือภาพจำนะ ภาพจำของคุณนะ เขามองว่าคุณชอบช่วยเหลือผู้คนเนาะ เป็นคนที่มีน้ำใจ ช่วยใครโดยไม่หวังผลตอบแทนนะ ชอบช่วยนะ แล้วก็เวลาหยิบจับอะไรก็เริ่มต้นได้ดีเสมอ มีอะไรใหม่ๆให้ดูเสมอเนาะ ดูเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมนะ มันไม่น่าจะมาโหดขนาดเนี้ยเนาะ เขาก็พอจะรู้แหละว่าคุณมีอารมณ์ที่หลากหลาย ทำอะไรหลายๆอย่างก็จริง มีอารมณ์ที่หลากหลายก็จริง แต่ก็ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะครับ ไปโชว์โหดโชว์ dark มาแล้วสิ <laughs> โชว์ความโหดเหี้ยม ความ dark มาแล้วสิ <laughs> แล้วตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย <laughs> พวกเขาคิดยังไงกับคุณเนี่ย หลังจากที่คุณได้ไปโชว์ความโหดมา ผู้คนเขาคิดยังไง หลังจากที่คุณไปโชว์ มุมโหดมุม dark มา มุมที่มันขัดแย้งกับบุคลิกภาพปกติทั่วไปของคุณนะครับ เฮ้ย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ อดทนรอได้นะ คุณน่ะอดทนรอได้ รอวัน <laughs> คือรอนานน่ะ คือเก็บไว้ ได้ เก็บไว้รอระอุได้นะครับ แก้แค้น10ปีก็ไม่สาย <laughs> ถ้าได้ผูกใจเจ็บนะ แล้ว ต้องทำตัวยังไงวะเนี่ย ถึงต้องไปทำให้คุณต้องมา รอเพื่อคิดบัญชีขนาดนี้ ไปทำอะไรคุณไว้แล้วเนี่ย คุณถึงมารอคิดบัญชีเขาแบบเนี้ยนะครับ เขามองว่าคุณเนี่ยน่ากลัวละ เขามองว่าคุณน่ากลัวละ เฮ้ย ไอคนนี้มันไม่ธรรมดาเว้ย ทำอะไรมันก็ทำได้เว้ย แล้วทีเนี้ย ไอ้คนคนเนี้ย ถ้าจะทำจริงๆอ่ะ มันบ้าอำนาจพอสมควรนะ เขามองคุณอย่างนี้ เขามองคุณว่า ถ้า ได้เผยมุมนี้ออกมาเนี่ย คุณก็บ้าอำนาจพอสมควรนะ คุณก็ ควบคุมจัดการได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะ คือจัดการได้อะ แล้วก็จัดการได้อย่างเด็ดขาดด้วย แล้วแบบบ้าอำนาจด้วย ถ้าได้ทำนะ คือก็ยังต้องถามอีกทีเลยว่า ใครมันไปทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นวะ ต้อง ให้คุณมาโชว์ dark โชว์เหนือขนาดเนี้ยนะครับ โชว์ความ dark โชว์ความโหดร้ายออกมาขนาดนี้นะ ทำอะไรคุณไว้เนี่ย ใบนี้ ตอนเนี้ยคุณถูกผู้คนมองว่าเฮ้ย คุณน่ะ ไม่สนเลยนะว่าศัตรู หรือคนที่จะมากลั่นแกล้งคุณจะทำร้ายคุณนะมีกี่คน คุณไม่สนเลย คุณบอกว่าคุณคนเดียวก็เอาอยู่ คุณคนเดียวก็ไหว ถ้าตั้งใจจริงไหว เยอะแค่ไหนก็ไหวนะครับ แล้วพวกศัตรูพวก คนไม่หวังดีกับคุณเนี่ยมักจะแพ้ภัย แพ้พ่ายไปเองนะครับ มันจะแพ้ภัยตัวเองอะ มาเยอะ ก็สะดุดขากันล้มอะไรอย่างงี้ มาเยอะมาแต่ปริมาณอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่แต่คุณตั้งใจจริงคนเดียวก็เอาอยู่นะครับ ทำได้ทุกเรื่องด้วย คุณนะคำไหนคำนั้น คำไหนคำนั้นแล้วก็รอบคอบด้วยเนี่ย นอกจากจะอดทนรอ10 ปีก็ไม่สายรอได้ แล้วก็รอบคอบด้วยวางแผนมาอย่างแยบยลรอบคอบด้วยแล้วก็ใส่ทีเดียวเลย <laughs> แล้วโหดมาก dark มากนะครับโหดมาก dark มากใจดำมากๆ <laughs> คือ ก็ยังต้องถามอีกแหละว่าไปทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นนะครับ ผู้คนคิดยังไงกับคุณโอ้โห เขาบอกว่าโอ๊ยอยากขอโทษกูผิดไปแล้วกูไม่น่าไปทำแบบนี้กับมึงเลย <laughs> ไอ้คนที่ทำคุณนะ คนที่ได้รับผลกระทบนะ เขาคิดว่ากูไม่น่าไปทำกับมึงเลยวะ นะครับ ไม่น่าเลยอะ หรือคนที่ ไม่ได้ทำแบบชัดเจนนะไม่ได้มาทำคุณแบบชัดเจนแล้วก็เริ่มรู้สึกหนาวๆแล้วแหละเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ย ไม่อยากตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนคนนี้แล้ววะไม่อยากแกล้งคนคนนี้ต่อไปแล้ววะ ไม่น่าไหววะ มันโหดขนาดเนี้ยมันร้ายได้ขนาดเนี้ยอันตรายน่ากลัว แกล้งมันไหมวันนี้อีก10 ปีตอนที่ฉันกำลังลำบากมันจะมาซ้ำฉันไหมเนี่ยนะครับ เขาเริ่มกลัวแล้วนะครับ ผู้คนเริ่มกลัวแล้ว กลัวก็ดีนะ จะมา คิดอยากจะกลั่นแกล้งอยากจะทำร้ายกันทำไม หรือว่า เห็นคนนึงพากันแกล้งแล้วสนุกดีก็เลยอยากจะแกล้งด้วยอะไรอย่างนี้เหรอ นะ ถึงได้มากันหลายคนขนาดนี้ แสดงว่าไอ้ตัวที่ กลั่นแกล้งรังแกคุณ แบบจะจะแจ้งๆเนี่ยโดนคุณไปแล้วนะครับ ไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยที่แอบ อยากเชียร์ให้คุณโดนแกล้งแบบลับๆเนี่ย ต้องหวาดระแวงแล้ว <laughs> ต้อง สำนึกผิดแล้วต้องรู้สึกเฮ้ยกูไม่น่าเลยว่ะกลัวจังเลยไอ้นี่มันน่ากลัวว่ะนะครับ นี่แหละ ทีเนี้ย ถ้าสู้กัน ถ้าในการที่สู้กันอยู่เนี่ย สถานการณ์ที่สู้กันอยู่เนี่ยมีการสู้กันด้วยสถานะทางการเงินด้วย สู้กันด้วยของที่ ฉันมีเธอไม่มีด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะได้เห็นว่าคุณมีเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าทำธุรกิจคุณก็กำไรมหาศาลถ้าทำงานผลงานคุณก็ออกมาดีโคตรเลยนะครับ ติดโปรไฟล์ไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ดูกันที่ผลงาน วัดกันเลยนะครับวัดกันที่ผลงานคุณก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน คือ ถ้าผลงานของคุณมันจะออกมาดีต้นไม่แปลกใจ หนึ่งเลยคุณเริ่มต้นได้ดีทุกอย่างนะครับแล้วช่วยเหลือผู้คนไปทั่วเนี่ย ผู้คน เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะและที่สำคัญเลยนะ ที่คุณทำออกมาดีในทุกเรื่องนะ ตัวคุณเองอ่ะมีความสามารถหลายอย่าง มีความสามารถหลายอย่างรับมือได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะสถานการณ์ที่นุ่มนวลหรือสถานการณ์ที่ดุดัน ที่เข้มข้นอย่างเงี้ย ที่มันตึงเครียดอย่างเงี้ยคุณรับมือได้หมดแหละเพราะว่าคุณก็มีอารมณ์ที่หลากหลายเช่นกันเอาไปใช้ได้ทุกสถานการณ์นั่นแหละมาสถานการณ์แบบไหนก็ใช้อารมณ์ได้ถูกสถานการณ์ด้วย นะ นอกจากนั้น คุณยังมีดีอีกอย่างหนึ่งคือคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เก่งโคตรๆคอยชี้แนะคุณอยู่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เก่งโคตรๆรอบคอบโคตรๆรู้ลึกรู้จริง ในเรื่องนั้นๆนะครับแล้วไม่ได้มีคนเดียวด้วย ไม่ได้มีความสามารถเดียวด้วย คนคนเดียวอาจจะให้คำปรึกษาคุณได้หลายเรื่องเลยก็ได้ แต่ที่แน่ๆคุณไม่ได้มีแค่คนเดียวคนที่ให้คำปรึกษาคุณมีตั้งหลายคนแล้วเก่งๆทั้งนั้นนะครับ การที่ผลงานของคุณจะออกมาดีการที่คุณจะทำธุรกิจได้กำไรมหาศาลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกต้นไม่แปลกใจอะไรเลย นะครับ แล้วด้วย เรื่องนี้ด้วยเนี่ยเรื่องที่ว่าศัตรูกับผู้ที่คิดทำร้ายคุณเนี่ยต้องแพ้ภัยไปเองเนี่ย ต้นไม่แปลกใจ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวอ่ะคุณบอกว่าคุณตัวคนเดียวก็จริงแต่ว่าอย่าลืมสิว่าใครให้คำแนะนำคุณอยู่นะครับ คุณติดขัดอะไรคุณคิดอะไรไม่ออกคุณเข้าหา คนที่เป็นที่ปรึกษาคุณฮะด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยความให้เกียรติสุภาพเรียบร้อย เขาเหล่านี้แนะนำคุณอย่างไม่กักเลยนะครับ ระวังดีด้วย นั่นแหละ แล้วยังไม่รวมคนที่ อยากจะช่วยเหลือคุณบ้างด้วยนะที่คุณเคยช่วยเขาไว้ ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ก็สนุกดีคอนเทนต์นี้ชอบชอบชอบคุณไปทำอะไรให้ผู้คนเขาอึ้งแล้วตอนนี้เขาคิดยังไง <laughs> คือไม่คิดว่ามันจะออกมาแนวศัตรูอย่างนี้นะ ไม่คิดว่าจะออกมาแนวที่ว่าต้องไปโชว์ ความโหดอย่างนี้นะ มาครับ ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะ <laughs> ไพ่บอก ไพ่แนะนำคุณนะ แนะนำแล้วก็เป็นแนวที่แบบว่า บอกให้คุณใจร่มๆนะครับ ไพ่แนะนำแล้วก็บอกให้คุณว่าใจร่มๆไว้เถอะนะ บอกว่ายังไง คือ ไม่ต้องทะเลาะก็ได้ ไม่ต้องโหดขนาดนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปโหดขนาดนี้ก็ได้ ไม่ต้องไป dark ขนาดนี้ก็ได้ ไม่จำเป็น ไม่ต้องฉะก็ได้ คือยังไงยังไงคุณก็สำเร็จอยู่แล้ว ยังไงยังไงเขาก็ไม่ชนะคุณอยู่แล้ว ยังไงยังไงคุณก็ เป็นฝ่ายที่สำเร็จ เป็นฝ่ายที่ชนะ อยู่แล้ว ถ้าคุณได้ เตรียมตัวอย่างดี ถ้าได้วางแผนอย่างดี ยังไงก็สำเร็จ ยังไงก็ชนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาฉะเลยเนี่ย ไม่ต้องไปเสียเวลาโหดขนาดนี้ก็ได้ <laughs> เปลืองแรงเปล่าหรือเปล่าเนี่ย คือมันได้ผลแหละ โชว์ความโหดไปมันก็สะใจดีแหละ แต่มันไม่จำเป็นไง ไม่จำเป็นต้องไปฉะขนาดนี้ก็ได้ <laughs> คุณดูสิ ผู้คนก็กลัวแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ผู้คนก็กลัวแล้วเนี่ย เริ่มกลัวคนแล้วเนี่ย ซิโรล่าไม่คนแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ เนี่ย คือ มัน ทำอะไรออกมาก็ได้ดีจริงๆอะคุณอะ ถ้าตั้งใจจริงๆนะคุณทำได้ทุกเรื่องจริงๆ เตรียมตัวมาดี วางแผนมาดี แล้วทำตามแผนน่ะ มันก็ได้ทุกเรื่องนั่นแหละ คุณหยิบจับอะไรก็โดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ ไอ้สิ่งที่คุณไปหยิบไปจับนะ คนอื่นเขา ทำมาก่อนก็จริง แต่ว่าคุณไปหยิบไปจับตรงนี้แล้วมันโดดเด่นกว่าชาวบ้าน นะครับ แล้วถ้าคุณต้องการ ไอเดียแปลกใหม่เพื่อความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คุณก็คิดได้ด้วย แล้วเนี่ย ผลงานทุกอย่าง ออกมาดี แล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับ ใบนี้ก็ พิสูจน์แล้วมั้งว่า ผลงานของคุณออกมาดีอยู่แล้ว ทำยังไงก็ออกมาดี เป็นที่ยอมรับ อันนี้ก็บอกว่าผลงานออกมาดีเป็นที่ยอมรับ มีคนเคารพนับถือด้วย นับถือในความสามารถของคุณนะ เพราะฉะนั้น ที่ไพ่บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปโหดขนาดนั้นก็ได้เนี่ย มันก็เห็นด้วยนะ ต้นก็เห็นด้วยนะ หน้าไพ่คุณดีขนาดเนี้ย คุณมีความสามารถเยอะขนาดเนี้ย ลำพังเราอะ ก็ชนะเขาด้วยผลงานอยู่แล้ว ชนะด้วยความสำเร็จอยู่แล้ว เราทำอะไรสำเร็จมันก็เหมือน ชนะเขาไปในตัวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปโชว์โหดขนาดนี้ก็ได้ นะครับ หรือยังไง หรือคิดว่า มันสะใจดี โชว์มันซะบ้างแหละคุณต้น ให้มันกลัวเราซะบ้าง แกล้งกันดีนัก อย่างนี้เหรอ เขาก็ไม่ว่าก็แล้วแต่ก็ไม่ว่า <laughs> โหดจริงโหดจริง นะครับ มาถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks การคอมเมนต์ให้กำลังใจแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ